เน้นอะไรบ้างครับ
หนึ่งเลยทำเลต้องดีที่สุด สอง ดีไซน์สวยสุดในซอย สาม ฟังก์ชันการใช้งานสะดวกสบายมาก ทำเลของเรานะคะที่เราเลือกหนึ่งเลยใกล้แหล่งงาน โรงงานอุตสาหกรรม หรือจะใกล้แหล่งท่องเที่ยวทะเลบางแสน เหมาะกับการปล่อยเช่า หรือจะพักอาศัยก็สะดวกสบาย เนื่องจากว่าบ้านมือสองมันเป็นบ้านสมัยเก่านะคะ เราอยู่ในทำเลที่ดีแล้ว แต่เราก็เลยใส่ดีไซน์เป็นที่สวยงามเข้าไปให้ เพราะฉะนั้นบ้านของคิดดีโฮมคุณได้ทำเลที่ดีแล้วนะ คุณยังได้ดีไซน์ทันสมัยด้วยค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เราใส่ใจตั้งแต่พื้นยันหลังคาเลย ความโล่งโปร่งสบายต้องมา ความปลอดภัยต้องมานะคะ ระบบน้ำระบบไฟเราใส่ให้หมด พอเราเดินเข้าไปในบ้านทำยังไงให้รู้สึกว่าบ้านเรามันน่าพักผ่อนน่าอาศัยนะคะ ในส่วนของห้องรับแขกเราดีไซน์ไว้ให้ ไม่ว่าจะวางทีวี หรือจะโซฟาเราจัดการไว้ให้หมดว่าจะเป็นมุมไหนนะคะ เข้าไปในห้องครัวพร้อมเคาน์เตอร์นะคะ ที่เรามีให้เตาแก๊สฮูดดูดควันมีให้ เห็นหรือยังคะว่าถ้าคุณซื้อบ้านกับคิดดีโฮมคุณจะได้อะไรบ้าง เพราะเราคิดออกแบบให้คุณตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นมีแค่สลิปมาหรือ statement มาแค่นั้นได้บ้านจากเราไปแน่นอนค่ะ